เริ่มต้นมาเนี่ยทุกคนเนี่ยคิดหนักและคิดมากเลยนะ เรื่องที่โอคาโนะเนี่ยบอกว่าจะแต่งงานกับทางเจ้าอาราตะ ในขณะที่อาราตะเนี่ยกำลังออกกำลังกายก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นวิ่งกลับถึงบ้านเนี่ยก็เจอกับมินามิอ่ากำลังจะออกไปออกกำลังกายพอดีเลย แต่ดูทางมินามิเนี่ยลุกลี้ลุกลนนะเนี่ยเหมือนเหมือนจะมีอะไรอยู่ในใจไม่ยอมบอกพระเอกเรา และช่วงนี้ก็ทำตัวแปลกๆไปด้วยนะ ทางพระเอกบอกสัปดาห์หน้าเนี่ยก็มีแข่งแล้วนี่ มีอะไรก็บอกทางพี่ชายคนนี้ได้นะทางมินามิก็หันมาเหมือนจะบอกนะ แต่ก็ไม่มีอะไรอ่ะ <laughs> พระเอกมันบอกมันไม่มีอะไรแล้วมันก็จะไปซ้อมแล้วมันมันมันคิดว่าพระเอกน่าจะเชื่อแหละ <laughs> ว่ามันโคตรมีพิรุธเลยสัตว์พระเอกก็เดินกลับเข้ามาในบ้านสิก็เจอกับพี่บัลลิของเรากำลังให้อาหารหมาอยู่ พี่บัลลิก็บอกไม่เอาเห็นออกไปกำลังกายบ้างเลย ก็เป็นห่วงเจ้าหมานี่แหละกลัวมันจะอ้วนเอาไม่ออกไปวิ่งจ็อกกิ้งกับพี่อาราตะอาราตะกลับมาถึงนะก็บ่นเจ้าหมาใหญ่เลยฮะให้ไปวิ่งก็ไม่วิ่งเนี่ยแถมยังจะมากินอาหารอีกหมาก็โมโหสิก็ ก็กัดเลย <laughs> กาดเมื่อทางน้องชายเนี่ยเดินลงมาพอดีเออถามว่ามีกับข้าวเนี่ยสามารถทำกินเองได้ใช่ไหมมันก็บอกว่ามันทำได้นะไม่ต้องห่วงโตแล้วนะตัดมาภาพที่สนามแข่งของมินามิมินามิแบบเล่นด้วยความแบบดูร้อนรนมากเลยดูตั้งใจดูแบบ คิดคิดอะไรบางอย่างอาทิตย์หน้าก็จะแข่งแล้วด้วยเธอน่าจะ ซ้อมแบบจริงจังแหละเออมีหลายคนคิดแต่ที่ไหนได้แล้วมันคิดถึงเรื่องโอคาโนะที่บอกว่าจะแต่งงานกับทางอาราตะก็จะมีแต่คนชมนะเออมินามิเก่งมากเลยเออถือเก่งและสวยแถมคล่องสุดยอดเลยแต่มันก็พูดไม่รู้เรื่องนะมินามิมันพูดอะไรก็ไม่รู้แฮะแต่มันก็เข้าไปทักพี่เขาว่าเป็นรุ่นพี่หัวเหลืองเป็นรุ่นพี่ที่สนิทมากเลยเข้าไปเล่นด้วยกันถ้าแพ้เนี่ยต้องเลี้ยงน้ำนะรุ่นพี่เนี่ยก็มีความฝันอยากจะชนะเลิศอะไรอย่างนี้อยากจะพาทีมไปคว้าเหรียญรางวัลแชมเปี้ยนอ้อทางมินามิก็เห็นแล้วแบบก็จะทำให้ได้เลยเขาจะพยายามแล้วก็ไปได้ยินมาด้วยนะว่าครั้งนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้แชมป์ก็ถือว่าหมดโอกาสแล้วเพราะว่าต่อไปเนี่ยเธอจะออกจากการแข่งขันแล้วก็จะไปช่วยครอบครัวขายของนึกภาพไปถึงครั้งแรกที่ได้เจอกันนะระหว่างมินามิกับรุ่นพี่เนี่ยมาเจอกันได้ไงมินามิเนี่ยเป็นคนที่ขี้กลัวมากเลยนะกลัวพี่เขาเออตอนแรกคิดว่าพี่เขาเนี่ยมาคุยด้วยแล้วจะไม่คุยด้วยสรุปมินามิเนี่ยติดพี่เขามากเลยและรักพี่เขามากด้วยเมื่อตัดภาพมาที่บ้านเนี่ยยังมีกำลังออกกำลังกายนะมีคนที่บ้านเนี่ยคือแม่บ้านเนี่ยมาบอกกับพระเอกไงเรื่องมินามิพระเอกก็เดินเข้ามาหาทางมินามิเลยนะ เดินเข้ามาในสีหน้าอันนิ่งมินามิก็กลัวสิทางเจ้าอาราตะก็บอกว่ามันจะเป็นเทรนเนอร์ให้เอง มินามิก็ตกใจสิอ๋อก็นึกว่าอะไรพระเอกมันเห็นว่า ทางแม่บ้านมาบอกว่ามินามิเนี่ยเจ็บขาอยู่เห็นพันขาอยู่ในห้องน้ำมินามิเนี่ยโกหกจริงๆเลยแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกนะที่มินามิกังวลน่ะแต่ก็จะบอกไม่ได้เนาะ ทั้งสี่คนเนี่ยจะเก็บเป็นความลับทางเซฮะก็คิดว่านี่น่าจะเป็นสิ่งที่โอคาโนะเนี่ยคิดมาตั้งนานแล้วล่ะถึงเอามาพูดได้กับคนเงียบๆอย่างนั้นไม่มีทางที่จะคิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆแน่ๆทางโอกาก็คิดอยู่เหมือนกันนะนี่มันอะไรกันนี่ฮะฮะไม่ใช่ดิ มินามิกับทางเจ้าอาราตะกำลังออกกำลังกายอยู่ทางมินามิมันก็ ไม่เอาไม่อยากออกอย่างนี้แล้วมันอยากไปวิ่งมันอยากไปซ้อมหนักๆกว่านี้แค่นี้มันกากไปเจ้าพระเอกก็เออก็แบบขาวเดี๋ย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 ว เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยมันมันมองขาแล้วแบบดูอวบอิ่มขึ้นนะเนี่ย เป็นไม่มันบอกว่าขาวกว่ารุ่นพี่ทุกได้ขาวกว่าพี่น้องทุกคนเลยทั้งทั้งที่เป็นนักกีฬาถือว่าดูแลตัวเองได้ดีมากเลยนะเนี่ยแล้วก็ดูตัวโตขึ้นเยอะเลยแล้วก็เรื่องขาเนี่ย ทางอาราตะถามเลยนะว่าได้บอกคนในชมรมหรือเปล่าว่าเจ็บเนี่ยมินามิก็บอกว่าไม่ได้บอกเลยก็ไม่อยากให้ใครมาเป็นห่วงแถมอาทิตย์หน้าก็ต้องแข่งแล้วด้วยการแข่งครั้งนี้สำคัญมากน่าจะแพ้ไม่ได้แถมตัวสำรองเนี่ยก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นก็คืออวยตัวเองนั่นแหละ <laughs> อุ้ยมันเก่งจริงๆนะมินามิเนี่ยมินามิบอกมันฝืนได้นะแค่นี้เองอาราตะก็บอกต้องไปโรงพยาบาลด้วยนะเกิดบาดเจ็บกระทบกับอาชีพกีฬาขึ้นมามันจะส่งผลแย่กว่าเดิมอีกแต่จะอาราตะก็มาออกกำลังกายบ้างอ่ะยืดเส้นยืดสายแต่มินามิก็แบบ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยไอ้ ก็พอตัวนะเนี่ย แล้วพระเอกมันก็ตกใจดิว่ามันไม่รู้ตัวเลยหรือไงเนี่ยอ่ะอย่างนี้มันไม่รู้ตัวหรอกนะก็แกล้งเล่นนั่นแหละ เจ้าอาราตะเนี่ยก็กำลังจะไปอาบน้ำแล้ว เดินไปก็เจอกับโอโคโนะพอดีเลยสีหน้าดูแบบ เขินๆนะก็โอโคโนะเนี่ยนึกถึงเรื่องตอนในห้องน้ำก็ไม่ได้คุยกันไม่ได้อยู่สองต่อสองมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย ทำเอาอึดอัด มากเลยนะตาก็บอกก็รีบไปนอนได้แล้วนะถ้าอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นไข้เอาโอโคโนะก็พูดขึ้นมาเลยนะว่าพี่มินามิเนี่ย ทำตัวแปลกๆไปหรือเปล่ามีทำตัวแปลกๆไปบ้างไหมตาก็ตกใจสิฮะรู้เรื่องที่มินามิเจ็บหรอหรือหรือหรือเปล่าก็บอกว่าไม่ได้แปลกนะ ก็ปกติทุกอย่างแต่จริงๆไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกเป็นเรื่องที่โอโคโนะเนี่ยบอกว่าจะแต่งงานกับพระเอกแล้วต่างคนต่างไม่รู้นะโอโคโนะก็เดินจากไปเลยตัดภาพมาที่การแข่งขันของมินามิแล้วโอ้เก่งมากเลยนะมีแต่คนชมมีแต่คนเชียร์เห็นว่าเป็นแชมป์มอต้นสามปีซ้อนด้วยเหมือนจะเป็นตัวแทนไปแข่งโอลิมปิกด้วยเลยโอ้มีแต่คนชมแถมน่ารักด้วยนะเนี่ยแต่ก็มีรุ่นพี่นี่แหละที่ทำให้มินามิเนี่ย สู้และไปต่อมินามิเลยไม่ยอมนะเลยตั้งแต่ตอนนั้นก็เลยฝึกจนเธอเนี่ยเก่งมากเลยไม่ยอมแพ้ด้วยจนชนะมาได้อ๋อถือว่าได้เข้ารอบชิงด้วยตามความฝันเลยมินามิเสิร์ฟได้เฉียบขาดเลยเยี่ยมมีแต่คนชม มีแต่มีตัวแบกเลย ตัวแบกมาตกกลางคืนนี่ก็มาให้พี่อรตาเนี่ยคอยดูแลให้ตอนออกกำลังกายก็ยกขาขึ้นนะก็ถาม เออรอบชิงอาทิตย์หน้าเนี่ยแล้วขาเป็นยังไงบ้างมันก็บอกว่าก็ดูเป็นกุลสตรีขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมึงพูดอะไรเนี่ย มันหมายถึงยังเจ็บอยู่หรือเปล่าก็บอกว่าเรียกฟอร์มที่ผ่านมาได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำแค่นี้ไม่มีปัญหาอะไรหรอกมีเทรนเนอร์ทั้งสองคนทั้งพี่ระตะหนึ่งแล้วเขาก็ไปจ้างเทรนเนอร์มาอีกหนึ่งคอยดูแลให้พี่ระตะก็โล่งใจนะที่มีเทรนเนอร์แบบมือโปรเลยอะเทรนเนอร์มาคอยดูแลพี่เองก็ หายห่วงตื่นเช้ามาเนี่ยก็จะไปกินข้าวสิวันนี้เป็นวันแข่งแล้วรอบชิงชนะเลิศของมินามิเดินลงมาก็เจอกับบาลิกำลัง นั่งกินซีเรียลอยู่กับกางเกงในตัวเดียวเสื้อในแล้วก็ เสื้อกล้าม เฮ้ย เฮ้ย เออ มารีก็บอกไม่เห็นเป็นไรเลยบ้านตัวเอง เป็นพี่น้องกันเออ ไม่แปลกหรอกไปแกล้งพระเอกสิไปลูบอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าอย่าแกล้งสิเออตื่นเช้าแล้วจะออกไปแล้วหรออะไรเงี้ยเออพี่บาลีก็นึกออกได้เนี่ยวันนี้เป็นวันแข่งของมินามิด้วยเสหะเดินมาเลยนะถามว่าเห็นมินามิบ้างหรือเปล่าเอกก็บอกว่าออกไปแข่งหรือเปล่านี่เป็นวันแข่งนี่ เสหะก็บอกไม่นะรองเท้าเนี่ยยังอยู่อยู่เลยแล้วมีใครเห็นหรือเปล่าทางโอกาสโอคาโนะก็ไม่มีใครเห็นนะแย่แล้วตัวน้องหายไปชิองก็ไม่เห็นเอ้าแย่แล้ว เฮ้ย จบไปแล้วนะสำหรับตอนที่หกถ้าต้องการให้สปอยอนิเมะเรื่องไหนเนี่ยสามารถบอกได้เลยนะจะมาพยายามเนี่ยมาทำให้ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ